นี่คือเทมปุระกุ้งใบโกงกางค่ะ เมนูไฮไลท์สุดแปลก ส่วนหนึ่งของกิจกรรมล่องแพเปียกคลองลัดโนด ที่ตำบลม่วงกลวง อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนอง นักท่องเที่ยวได้เห็นเป็นต้องสงสัยว่าใบโกงกางที่เราเห็นตามป่าชายเลน มันกินได้จริงหรือเปล่า ซึ่งก็มีคนมาพิสูจน์แล้วค่ะ ว่ากินได้แถมอร่อยด้วย ก่อนที่จะเริ่มทำเมนูจากใบโกงกาง ต้องไปเก็บใบสดๆจากต้นกันมาก่อน โดยจะเลือกเด็ดใบลำดับที่2จากส่วนยอด เพราะยังอ่อนมีขนาดพอดีคำค่ะ
แต่ต้องเอาใบที่สองของมัน เกสรของมันใช้ไม่ได้ มันเป็นใบนี่ครับ นี่เกสรของมัน นี่ใบที่สอง นี่เราจะเอาใบที่สองไปทอดชุบกับแป้งกับกุ้งครับ เอาไปทำอาหาร เป็นไฮไลท์ของคลองระนูดนะครับ ใครไม่เคยกินใบโกงกาง เดี๋ยวเราจะไปกินกันครับ
เมื่อได้ใบมาแล้วก็นำไปล้างทำความสะอาด จากนั้นก็ทอดโชว์แบบไม่หวงสูตรกันเลย วิธีทำก็คือนำใบโกงกางไปชุบแป้งสำหรับทอด จากนั้นก็วางกุ้งลงบนใบโกงกาง แล้วนำไปทอดในน้ำมันร้อนไฟปานกลางประมาณ 3 นาที พอกุ้งสุกจนเห็นเป็นสีเหลืองทอง ก็ยกขึ้นสะเด็ดน้ำมัน กินคู่กับน้ำยำสูตรเฉพาะ ไก่สับ พริกขี้หนูซอย หอมซอย น้ำพริกเผา บีบมะนาวลงไป ปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาล น้ำปลา และนมสด จากนั้นก็ยกไปเสิร์ฟ
ราคาเนี่ยเราจะไม่เพิ่มจากนี้
อ่าฮะ
กรอบอร่อย
แต่ว่าโอกาสลดมีครับอย่างเช่นว่ามากันกรุ๊ปใหญ่ๆเนี่ย
มีประโยชน์มากเลย
หาที่ไหนทานไม่ได้แล้วเนี่ย
เราก็ไม่คิดถึง 700หรืออะไร
มีไหนทานอีก
ใหญ่แล้วก็
ตอนนี้มีที่คลองลัดโนดเท่านั้นนะคะ เป็นเมนูเด่น
นอนตรงนี้นะครับได้สองเต็นท์ตรงนี้ได้สองเต็นท์
อื ม
ใครที่อยากลองชิมเมนูจากใบโกงกาง สามารถไปชิมได้ที่จังหวัดระนอง พร้อมดื่มด่ำกับการท่องเที่ยวชุมชน ที่พี่น้องชาวประมงพื้นบ้านตำบลม่วงกลวง ออกมาร่วมกันสร้างงานสร้างรายได้ค่ะ โดยรูปแบบการท่องเที่ยวจะมีกลุ่มชาวบ้านพาล่องเรือเปียกคลองลัดโนด และนั่งเรือกระดานวิ่งบนผิวน้ำ ศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลน ผืนป่าโกงกางใบใหญ่ตามแนวคลอง ดูกระชังปลาชุมชน แหล่งอนุบาลสัตว์น้ำในพื้นที่ ที่สำคัญที่จังหวัดระนองสามารถไปเที่ยวได้ทุกฤดูกาลค่ะ